Conversations with God and Uncommon Dialogue Book three สนทนากับพระเจ้าการพูดคุยที่ไม่ธรรมดาเล่มสาม อี พี ที่หก บทที่หนึ่ง หน้าที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสาม ฉันไม่มีวันขัดขวางปรารถนาขั้นลึกสุดของเธอ แต่ถ้าเธอให้คนอื่นด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะเห็นว่าคนคนนั้นต้องการมัน และเขาจำเป็นต้องได้รับ เธอจะพบว่า ตัวเองมีสิ่งนั้นอยู่แล้ว นั่นเองคือการค้นพบครั้งสำคัญ จริงเลยครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆครับ ผมจำได้ ครั้งหนึ่งตอนที่ชีวิตอยู่ในช่วงลำบาก เป็นวันที่ในหัวมีแต่ความคิดว่าไม่รู้จะไปหาเงินมาจากไหน อาหารก็แทบไม่มี ไม่รู้เลยว่าเมื่อไรจะได้กินอาหารแบบอิ่มเต็มคราบสักที หรือจะหาเงินมาจ่ายค่าที่พักได้ที่ไหน แล้วเย็นวันนั้นตอนลงไปข้างล่างเพื่อไปหยิบห่อของชิ้นหนึ่ง ผมอ่ะเห็นเด็กวัยรุ่นสองคนตรงป้ายรถเมล์ครับ เขาทั้งสองนอนขดตัวเบียดกันตรงม้านั่ง และเอาเสื้อของตัวเองมาคลุมเป็นผ้าห่มกันหนาว วินาทีนั้นผมรู้สึกสงสารเขาจับใจ ผมยังจำตอนที่ตัวเองอายุราวๆนั้นได้ครับ จำชีวิตตอนเด็กๆได้ว่าเป็นยังไง ช่วงที่ต้องเร่ร่อน ย้ายที่ซุกหัวนอนไปเรื่อยแบบเดียวกัน ผมเดินไปหาเด็กสองคนนั้น และถามว่า เขาอยากเข้ามาในที่พักของผมไหม มานั่งผิงไฟสักนิด กินช็อกโกแลตร้อนๆสักหน่อย แล้วก็อาจกางที่นอนเพื่อพักผ่อนคืนนั้นในห้องผม สองคนนั้นน่ะ มองผมด้วยดวงตาเบิกโพลง เหมือนอาการของเด็กๆตอนเช้าวันคริสต์มาสอย่างนั้นเลยครับ ผมพาทั้งคู่เข้าไปในที่พัก แล้วก็ทำอาหารให้กิน เราทุกคนไม่ได้กินอะไรดีๆแบบในคืนนั้นมาพักหนึ่งแล้ว อาหารก็มีอยู่ตรงนั้นมาตลอด ในตู้เย็นน่ะมีของอยู่ ผมแค่ต้องเอาของพวกนั้นออกมาทำ คืนนั้นมีอะไรผมก็จับใส่ลงไปผัดให้หมดครับ แล้วมันก็ออกมาแบบโหสุดยอดมาก ยังจำที่ตัวเองคิดตอนนั้นได้เลยว่า มันออกมาเป็นอาหารพวกนี้ได้ยังไงกันนะ เช้าวันรุ่งขึ้น ผมยังทำอาหารให้เด็กสองคนกินอีก ก่อนจะออกไปส่งพวกเขา พอไปถึงป้ายรถเมล์ผมก็ควักเงินในกระเป๋าให้สองคนนั้นไปยี่สิบเหรียญ ผมบอกว่า อืม เอาติดตัวไว้เผื่อต้องใช้ แล้วผมก็กอดพวกเขา จากนั้นก็แยกย้ายจากกันมา ผมรู้สึกดีกับสถานการณ์ชีวิตตัวเองไปตลอดวันครับ อืม ไม่ใช่สิ ไปตลอดทั้งอาทิตย์เลยด้วยซ้ำ ประสบการณ์วันนั้นซึ่งผมไม่มีวันลืม ทำให้ผมเปลี่ยนมุมมองและเข้าใจเกี่ยวกับชีวิตไปอย่างลึกซึ้งมากๆครับ ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตผมก็ค่อยๆดีขึ้น และตอนที่ผมมองตัวเองในกระจกเช้าวันนี้ ผมสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่สำคัญมากครับ นั่นก็คือ ผมยังมีชีวิตอยู่ได้มาถึงตอนนี้ไงครับ เป็นเหตุการณ์ที่งดงามมาก และเธอก็เข้าใจถูกต้องแล้ว กระบวนการเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ฉะนั้น ถ้าเธอต้องการอะไรสักอย่าง จงมอบสิ่งนั้นออกไปจากตัว แล้วเธอก็จะไม่ต้องการมันอีก วินาทีนั้น เธอจะเกิดประสบการณ์ทางความรู้สึกว่าตัวเองมีสิ่งนั้นแล้ว นับจากจุดนั้น ประเด็นจะเหลือแค่ว่า เธอจะมีมากเท่าไรเท่านั้นเอง ในเชิงจิตวิทยาแล้วอ่ะ เธอจะรู้สึกว่ามันง่ายมากกว่าที่เราจะเพิ่มจำนวนเข้าไป เมื่อเทียบกับการสร้างขึ้นจากความไม่มีอะไรเลย อืม รู้สึกเหมือนผมได้รับรู้อะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากๆตรงนี้ครับ ท่านจะเอาไปเชื่อมโยงกับคำถามส่วนที่สองที่ผมถามไว้ไหมครับ มันเชื่อมโยงกันอยู่ไหมอ่ะ เธอเห็นไหมว่า สิ่งที่ฉันกำลังบอกตรงนี้คือ เธอมีคำตอบให้คำถามนั้นแล้ว ตอนนี้เธอใช้ชีวิตโดยเชื่อว่าตัวเองไม่รู้คำตอบ ว่าถ้าได้รู้ เธอก็จะมีปัญญา เธอจึงมาขอปัญญาจากฉัน แต่ฉันขอบอกเธอว่า จงเป็นตัวปัญญานั้นซะ แล้วเธอจะมีปัญญา แล้วอะไรคือวิธีที่เร็วที่สุดที่จะเป็นปัญญา เธอก็ทำให้ผู้อื่นมีปัญญาไง เธอเลือกให้ตัวเองมีคำตอบต่อคำถามนี้ใช่ไหม ถ้างั้น จงมอบคำตอบแก่ผู้อื่น ฉะนั้นฉันจะถามคำถามเธอ ฉันจะทำเป็นไม่รู้ แล้วเธอก็ตอบฉันมา พ่อแม่ที่เข้าไปดึงตัวลูกออกมาจากถนน ถือว่ารักลูกหรือเปล่า ถ้ารักนั้นหมายความว่าเธอปรารถนาให้อีกฝ่ายได้รับสิ่งที่เขาต้องการให้ตัวเอง อืม ไม่ทราบครับ ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ แต่ถ้าเธอคิดว่าตัวเองรู้ เธอจะตอบคำถามยังไง อืม ผมจะตอบว่า เออ พ่อแม่ต้องการให้ลูกได้รับในสิ่งที่ตัวลูกต้องการครับ ซึ่งในที่นี้มันก็คือการรอดชีวิต ผมจะตอบว่าเด็กไม่ได้อยากตาย เพียงแต่เขายังไม่รู้ว่าการลงไปเล่นบนถนนที่มีรถราวิ่งอยู่นั้นน่ะ จะทำให้มีอันตรายถึงตายได้ และการที่ผู้ปกครองวิ่งเข้าไปฉุดตัวเด็กออกมาจากถนน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเข้าไปขัดขวางไม่ให้เด็กใช้เจตจำนงของตัวเอง เพียงแต่เข้าใจถึงการเลือกที่แท้จริงของเด็ก รวมถึงความปรารถนาขั้นลึกสุดครับ เป็นคำตอบที่ดีมาก เออ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปเป็นความจริง ท่านเองในฐานะพระเจ้า ก็ควรเข้ามาหยุดไม่ให้เราทำร้ายตัวเอง เพราะไม่มีทางที่เราจะปรารถนาจากส่วนลึกให้ตัวเองเสียหาย แต่ความเป็นจริงพวกเราก็ทำร้ายตัวเอง หรือทำให้ชีวิตตัวเองต้องเสียหายอยู่ตลอด แล้วท่านก็นั่งมองพวกเราอยู่เฉยๆฉันรู้ถึงปรารถนาที่อยู่ลึกสุดในตัวเธอเสมอ เพราะฉันส่งไปให้เธอเอง กระทั่งว่าถ้าเธอทำอะไรบางอย่างที่เป็นเหตุให้ต้องจบชีวิตลง ถ้านั่นคือความปรารถนาลึกๆของเธอ เธอจะได้รับสิ่งนั้นไป นั่นคือ ได้รับประสบการณ์ของการตาย ฉันไม่มีวันขัดขวางปรารถนาขั้นลึกสุดของเธอ หมายความว่า เวลาที่ผมก่อความเสียหายให้ชีวิตตัวเอง นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการทำเหรอครับ นั่นคือความปรารถนาขั้นลึกสุดของผมเหรอครับ เธอไม่สามารถก่อความเสียหายให้ตัวเองได้หรอกนะ เธอไม่อยู่ในวิสัยที่จะถูกทำให้เสียหาย คำว่าเสียหายสะท้อนถึงปฏิกิริยาตอบสนองของแต่ละคน หาใช่ตัวปรากฏการณ์เชิงภวะวิสัยไม่ เธออาจเลือกให้ตัวเองมีประสบการณ์ว่าเสียหายจากปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น แต่นั่นเป็นผลการตัดสินใจเลือกของเธอล้วนๆ จากความจริงนั้น คำตอบต่อคำถามของเธอก็คือ ใช่ เวลาที่เธอทำให้ตัวเองเสียหาย นั่นเป็นเพราะเธอเลือกให้เป็นอย่างนั้น แต่นี่พูดจากระดับความเข้าใจขั้นสูงมากนะ คำถามของเธอไม่ได้สื่อความในระดับนี้หรอก ในความหมายของเธอซึ่งหมายถึงระดับการเจตนาเลือก คำตอบคือไม่ใช่ เวลาเธอทำร้ายตัวเองหรือทำให้ตัวเองเสียหาย มันไม่ใช่เพราะเธออยากให้เป็นแบบนั้น เด็กที่ถูกรถชนเพราะเผลอวิ่งลงไปบนถนน ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ปรารถนา ไม่ได้พยายาม ไม่ได้เจตนาเลือกให้ตัวเองโดนรถชน ผู้ชายที่แต่งงานกับผู้หญิงประเภทเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประเภทที่สร้างปัญหาให้ชีวิตตัวเอง แม้ลักษณะภายนอกของผู้หญิงแต่ละคนจะต่างกันแค่ไหนนั้น ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้ปรารถนา ไม่ได้พยายาม ไม่ได้เจตนาเลือก มีชีวิตแต่งงานที่ไม่ได้เรื่อง เราคงพูดไม่ได้หรอกว่า คนที่โดนค้อนตอกนิ้วตัวเองนั้นน่ะ ต้องการประสบการณ์นี้ เขาไม่ได้ปรารถนาเสาะหาและเจตนาเลือก ทว่าปรากฏการณ์เชิงภวะวิสัยทุกชนิด จะถูกชักนำเข้าสู่ชีวิตเธอจากระดับจิตใต้สำนึก เธอเป็นผู้สร้างเหตุการณ์ทุกอย่างในชีวิตผ่านจิตไร้สำนึก โดยที่เธอไม่รู้ตัว เธอได้ดึงดูดทุกเหตุการณ์สถานที่และทุกๆสิ่งเข้าสู่ชีวิต พูดง่ายๆก็คือ เธอเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง เพื่อเป็นสภาวะที่เหมาะเจาะที่สุด เป็นโอกาสที่ดีที่สุด ที่เธอจะได้มีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอปรารถนาจะมีในขั้นต่อไป ในกระบวนการของการเติบโต ฉันขอบอกเธอตรงนี้ว่า ไม่มีสิ่งใด ไม่มีสักสิ่งในชีวิตเธอ ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้เป็นโอกาสอันเหมาะเจาะที่สุด เพื่อให้เธอได้เยียวยาบางสิ่ง สร้างสรรค์บางอย่าง หรือมีประสบการณ์ถึงสิ่งที่เธอปรารถนาจะเยียวยาสรรสร้างและประสบ เพื่อจะได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง อืม แล้วตกลง ตัวตนที่แท้จริงของผมคือใครล่ะครับ คือใครก็ตามที่เธอเลือกจะเป็น คือด้านไหนก็ได้ของความเป็นพระเจ้าที่เธอเลือกจะเป็น นั่นล่ะตัวตนของเธอ ซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ตลอด จริงๆแล้ว พอเวลาเปลี่ยน ตัวตนนั้นก็มักเปลี่ยนตาม แต่ถ้าอยากให้ชีวิตเข้าที่เข้าทาง ให้มันหยุดชักนำประสบการณ์สารพัดสารเพเข้าหาตัว มันมีวิธีอยู่ ซึ่งก็คือ อย่าเปลี่ยนความคิด ว่าเธอคือใคร และใคร ที่เธอเลือกจะเป็นให้มันบ่อยนัก <laughs> คงพูดง่ายกว่าทำมั้งครับ ที่ฉันเห็นคือ เธอตัดสินใจเลือกจากหลายระดับที่ต่างกัน เด็กที่ตัดสินใจลงไปเล่นบนถนนที่มีรถราขวักไขว่ ไม่ได้กำลังเลือกที่จะตาย เขาอาจเลือกสิ่งอื่นๆมากมาย แต่ไม่ใช่เลือกให้ตัวเองตาย คนเป็นแม่รู้เรื่องนี้ดี ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า ตัวเด็กเลือกที่จะตาย แต่อยู่ที่ว่าเขาเลือกหลายสิ่งที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ได้หลายอย่าง รวมถึงการทำให้ตัวเองต้องตาย เขายังไม่เข้าใจข้อเท็จจริงตรงนี้ชัด ยังไม่ทันเฉลียวใจ เป็นเพราะขาดข้อมูลที่ครบถ้วน ทำให้เด็กไม่อาจเลือกให้ดีกว่านี้ ด้วยความกระจ่างกว่านั้น เห็นไหมว่า เธอวิเคราะห์ได้เหมาะเหม็งที่สุด ฉันในฐานะพระเจ้า ไม่มีวันแทรกแซงการเลือกของเธอ แต่ฉันจะรู้เสมอว่ามันคืออะไร ฉะนั้น เธอตั้งสมมุติฐานได้เลยว่า ถ้ามีสิ่งใดเกิดขึ้นกับเธอ ถือว่ามันเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบจากผู้สร้างความสมบูรณ์แบบเอง ซึ่งก็คือเธอ และฉันที่อยู่ในตัวเธอ ในฐานะที่เป็นเธอ และผ่านทางตัวเธอ เราอาจร่วมมือกันในกระบวนการร่วมสร้างนี้ อย่างรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว เธออาจใช้ชีวิตอย่างผู้ตระหนักรู้หรือผู้เลอะเลือน ใช้ชีวิตอย่างผู้หลับไหล หรือผู้ตื่นแล้ว เธอเลือกได้ อืม นิดนึงนะครับ ผมขอกลับไปเรื่องการตัดสินใจจากหลายระดับสักนิดครับ ท่านบอกว่าถ้าผมอยากใช้ชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง ผมควรหยุดเปลี่ยนใจและเปลี่ยนความคิดเรื่องว่าผมเป็นใครและใครที่ผมอยากจะเป็น และพอผมบอกว่ามันอาจไม่ใช่เรื่องง่าย ท่านก็ให้ข้อสังเกตว่าเราทุกคนทำการเลือกอยู่ในหลายระดับ เออ ท่านจะลงรายละเอียดตรงนี้หน่อยได้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไง มันมีนัยยะถึงอะไรอะครับ หากสิ่งที่เธอปรารถนา คือสิ่งเดียวกับที่วิญญาณปรารถนา ทุกเรื่องจะไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้าเธอฟังด้านที่เป็นวิญญาณบริสุทธิ์ของตัวเอง การตัดสินใจทุกอย่างจะง่ายมาก ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะมีแต่ความเบิกบาน นั่นเป็นเพราะสิ่งที่วิญญาณเลือก จะเป็นทางเลือกสูงสุดเสมอ การเลือกประเภทนี้ไม่จำเป็นต้องคิดซ้ำ ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์ ไม่จำเป็นต้องประเมิน เธอเพียงต้องเชื่อฟังและทำตาม แต่เธอไม่ได้เป็นวิญญาณอย่างเดียว เธอคือสิ่งมีชีวิตที่มีสามภาคในตัวเอง ซึ่งประกอบขึ้นจากกาย จิต และวิญญาณ นี่เป็นทั้งความยิ่งใหญ่และความน่าอัศจรรย์ของตัวเธอ เพราะเธอมักทำการตัดสินใจจากทั้งสามระดับในเวลาเดียวกัน และมันก็ไม่ได้สอดคล้องกันเสมอไป ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ถ้าร่างกายของเธอจะต้องการอย่างหนึ่ง ขณะที่จิตใจก็อยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่ง ส่วนจิตวิญญาณก็ปรารถนาไปอีกทาง โดยเฉพาะกับพวกเด็กๆ ซึ่งมักยังไม่โตพอที่จะแยกความต่างระหว่างสิ่งที่ดูแล้วน่าสนุกสำหรับร่างกายกับสิ่งที่สมเหตุสมผลกับจิตใจ ยิ่งไม่ต้องพูดเรื่องความสอดคล้องกับวิญญาณ ฉะนั้นเด็กถึงเดินลงไปบนถนนไง ฉันในฐานะพระเจ้า ฉันรู้ถึงทุกการเลือกของเธอ ไม่เว้นแม้แต่ในระดับจิตใต้สำนึกที่เธอไม่รู้ตัว ทว่าฉันจะไม่เข้าไปแทรกแซง แต่จะทำตรงกันข้าม หน้าที่ของฉัน คือรับประกันว่า เธอจะได้รับสิ่งที่เธอเลือก จริงๆแล้ว เธอเป็นคนสร้างผลลัพธ์ให้ตัวเอง สิ่งที่ฉันทำคือสร้างระบบ ที่เอื้อให้เธอทำอย่างนั้นได้ ระบบเนี้ยถูกเรียกว่า กระบวนการสร้างสรรค์ ซึ่งฉันได้อธิบายพร้อมรายละเอียดไปไว้ในเล่มหนึ่งแล้ว ถ้าสิ่งที่เลือกขัดแย้งกันเอง เมื่อกาย จิตและวิญญาณ ไม่หลอมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่ง กระบวนการสร้างก็ยังเดินเครื่องในทุกระดับ เกิดเป็นผลลัพธ์ที่ผสมปนเป แต่ในทางตรงกันข้าม หากตัวตนทั้งหมดของเธอสอดคล้องไปในทางเดียวกัน การเลือกของเธอจะมีเอกภาพ แล้วสิ่งอัศจรรย์จะบังเกิด พวกเธอมีคำพูดว่า อยู่กับร่องกับรอย ซึ่งอาจนำมาใช้อธิบายสภาวะจิตที่มีเอกภาพนี้ได้ แต่ยังมีระดับต่างๆ ซ่อนอยู่ในแต่ละระดับ ในกระบวนการตัดสินใจ โดยเฉพาะในระดับของจิตใจ
ฝากกดถูกใจ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง เอ็ก มีสุขทุกนาทีด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะ สนใจคุยกันรู้จักกันเพิ่มเติมมากกว่านี้ไปที่ Facebook Fanpage มี in Me กับพี่เอ็กมีสุขทุกนาที วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ